ศาสตราจารย์ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และส่วนภูมิภาค จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รองอธิบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ร่วมลงนามในครั้งนี้ โดยทางด้านศาสตราจารย์ ดร.อเนกกล่าวชื่นชมทุกหน่วยงานที่มาร่วมมือกันพัฒนาระบบ AI เพื่อป้องกันโควิด -19 โดยเฉพาะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่เป็นหน่วยงานให้ทุนสนับสนุน ขณะที่กระทรวงอวก็พร้อมเป็นกองหนุนสนับสนุนการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งการเปิดโรงพยาบาลสนาม การจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีน นำบุคลากรและเครื่องมือเข้ามาสนับสนุนการทำงานทุกด้าน โดยเฉพาะการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงงานวิจัยต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่นการนำระบบ AI มาช่วยให้ผู้ป่วยจัดการตัวเองได้ เพื่อลดภาระของแพทย์และพยาบาล นอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังสนใจใช้เทคโนโลยีระบบ AI ของกระทรวงอว ในการป้องกันอาชญากรรม ซึ่งกระทรวงอวก็พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน ในการนำเทคโนโลยี AI ไปใช้สนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ ด้านดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กล่าวว่า วช.เห็นความสำคัญของการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อป้องกันโควิด -19 โดยนำระบบปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการคัดกรองและสนับสนุนการป้องกันสุขภาพของประชาชน และประเมินพฤติกรรมการสวมใส่หน้ากากอนามัยของประชาชน ทั้งในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและส่วนภูมิภาค เพื่อส่งเสริมและขอความร่วมมือในการใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายอีก8หน่วยงานนะคะที่จะได้มีการนำระบบ AI Mask นะคะซึ่งก็ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยสถาบันเทคโนโลยีสิรินธรนะคะได้เป็นผู้พัฒนานะคะเทคโนโลยีพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ที่จะมาช่วยในการคลี่คลายสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่มีการระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปี 63-64 ตัว AI Mask เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงนะคะในการเข้ามาช่วยในการเฝ้าระวังนะคะในการที่จะ ดูแลเรื่องสุขภาวะสุขภาพอนามัยของภาคประชาชน
ด้านศาสตราจารย์ดร.ธนารักษ์ธีระมั่นคง หัวหน้าโครงการ AI Mask กล่าวว่าระบบ AI เข้ามาช่วยในการประเมินการใส่หน้ากากอนามัย ถือเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากสามารถที่จะติดตามและวัดผลของประชาชนในแต่ละพื้นที่ว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ รวมถึงการสวมใส่แต่ใส่ไม่ถูกต้อง ซึ่งระบบสามารถประมวลผลอย่างถูกต้อง แม่นยำรวดเร็วแบบเรียลไทม์ จึงเป็นข้อมูลที่สำคัญในการบริหารสถานการณ์ว่าพื้นที่ใดมีความเสี่ยงหรือในเวลาใด รวมทั้งการใช้ในการประเมินภาพรวมว่าได้มีความเข้มงวดหรือระมัดระวังในการป้องกันการแพร่ระบาด ทั้งยังจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับในการติดตามสถานการณ์ในช่วงที่มีการผ่อนคลายอีกด้วย